ในงานมหาพุทธาภิเษกให้อเนกอนันต์สมกับพระเรียนมา เมื่อข้าพเจ้าจะบวงสรวงเป็นพระคาถา ขอให้ความเข้มขังดังกล่าวมา จงน้อมนำเข้าสู่พิธีให้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์มวลศัตรูมารอันตรายห่างไกล ขอให้ความเข้มขังจงไหลไปตามสายสีทุกเส้นได้ เมื่อข้าพเจ้าได้อัญเชิญพระไตรลักษณ์และเหล่าเทพเทวาจงลงมาพักงานพิธีดลให้เกิดประโยชน์เป็นผลในการคนเดียวนี้เถิดพระเจ้าค่ะ เกจิจาจยฐานิโยอัปปะเมตตาสุขังมหามตัง มะอุปิยมะเกจิจาจริยฐานิโย อุปะเมตตาสุขังมหามตังมะอุปิยมะเกจิจาอาจริยฐานิโย อุปะเมตตาสุขังมหามตัง มะอุปิยมะข้าพเจ้าขออัญเชิญพระเดชพระคุณพระครูพิพัฒน์วิทยาคมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีอิทธิกายที่ในกาลนี้จงลงมาการพิธีของข้าพเจ้าจงมาประสิทธิ์ประสาทแด่ลูกศิษย์ทั้งหลายว่าองค์บุญโลกโลกอันออกนั้นเจ้าก็ออกมาในนี้ เธอองค์บุญนี้พระพุทธเจ้า องค์เป็นเข้าขอให้ลงมาเด้อพ่อพระพุทธเจ้าทุกขาที่เรียกขอให้ลงมาเด้อพ่อพระท่านแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยขอให้ลงมาเด้อผู้ขาที่ลงมาได้เหมือนทำทำตัวผู้ขาที่มันหลวงให้ได้เหมือนทำเข้าพ่อพระพุทธเจ้าขอให้ลงมาดีขอให้มาสักขีลำคอผู้ขาผู้ขามือไม่โบกให้เห็นข้อเหตุการณ์ผู้ขาเปิดให้อ่านให้เห็นข้อเหตุการณ์ผู้ขาเปิดให้ได้ขอให้เห็นความของผู้ขาที่นอกขอให้ได้สักทีโอ้ยที่องศาโอ้พระที่โอ้พระที่องศาเยพ่อสักทีเริ่มลงมาหาผู้ขาเลยพ่อมาเริ่มจะลงมาเผาพ่อพระเจ้าเพิ่งดูหอเริ่มลงมาหาผู้ขาเลยพ่อพระเพิ่งดูหอแก่เริ่มลงมาหาผู้ขาเลยพ่อพระศรีรัตนตรัยแก้วผู้ขาจะได้ไหลมาที่ผู้ขาเลยผู้ขาเสกไปเล่นยาดีมาผู้ขาเสกไปน้ำตาจะให้ผู้ขาลาหรือโหล ผู้ขาเสกไปพระสงฆ์จะหลงลืมพอถูลูกพระเขาเขาคนนั้นไว้บ้างโอ้ยตังมหาตังใส่ยังตังขอให้เสียงผู้ขาดังมาเสียงอะไรขอให้เยงผู้ขาตอบมหาพระสวัสดิ์ โอกิตังมหาจิตังเสยังจิตังขอให้เสียงผู้ขาดังฟ้าเสียงระฆังหน่วยของให้คนโทษที่ห้องละไหลของมาโอ้ผู้ขาเด้อผู้ขาเสกใส่ไทยไทยกับเสกน้ำตาผู้ขาเสกใส่ไทยหน้าไทยหน้ากับสะโพกสะพาคนเมืองบ้านลังไหลเข้ามาโอ้ผู้ขาเด้อโอ้ที่เจ้ามหาโยสาวสะโพกลังไหลเข้ามาเสาพ่อพุทธเจ้าเรียกแล้วขอให้มาติดขอให้มาศักดิ์สิทธิ์ทับพ่อผู้ขาสาวหักกูให้สาวหักเพื่อนหน้าให้สาวหักเพื่อนขาดวงแก่มีไผให้สาวหักเพื่อนจิตกูเด้อ ให้สาวหักเพื่อนใจกูเด้อให้สาวหักเพื่อนแสงตากูเลี้ยวไปกูขาออกหาอำนาจเสื้อเขามาโกเด้อโอ้ที่พ่อพระองค์พระองค์สาโอ้พ่อแก้วและข้ามน้ำดับยิงแก้วยิงประทับสนีข้าจะท่านเอาสีสองใส่เพื่อจะลงมาเด้อมาสูไหลนี่ลามาสูนานี่ลาพอให้ได้โตมาสู่มาเนี่ยเยี่ยมมันมาได้เบิดทั้งคนทั้งปวงเยี่ยมมันพ้นได้เบิดทั้งเขาคุณพระเจ้าสั่งสอนโอ้สีสีสาขาเยี่ยมพระตูมาพอพอพอเอาสูงหัวขวดออกปากเสียงวันสมตาถึงพอสร้างเยี่ยมอันไหนได้อันนั้นขาดกันเลยแต่อันดีทำก็เลยเจ็บความเมื่อไหร่ของพระองค์สมองเดียวพ่อทำให้พระพุทธเจ้าผู้เจ้าให้ดูนะ
อา ริตวา เท ตา